มาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปัดสุภสุคนจ้ามื้อนี้มาพากับแม่ชบาอีกแล้วจ้ะในช่องแม่ชบาพาแซ่บมื้อนี้กินตำบัก เยิ้ม กินตำอันนั้น กินตำมัน
บักเยิ้ม
บักกล้วยตานี
บักกล้วย
กล้วยตานี ค่ะผม ไหน จากไหนอย่างแนว <coughs> เอามาอีกมันเราเป็นอาหาร เฮ้ย บ่เป็นปอบแล้วจะสมัครอยู่ มีกับผักกระถิน
ฮ้อน
ฮอตดอก
บ่ได้ฮ้อนอันนี้ ฮ้อนแดด เนี่ยเห็นออกมาแล้ว พี่
ไหน ข้างในบักกล้วยตานี ข้างในบักยม กินบ่ได้นี่ปาบ
เรื่องกินละ
มันกินบ่ได้รุนปาบ กินอยู่นาคือเก่าล่ะจ้ะ อยู่บ้าน อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดแนวกินแล้ว เอามากินอยู่นา ยามมื้อเช้าฮอดยามมื้อแลงกลับไปบ้านก็อาบน้ำนอน ลูกก็ขาดแม่บ่ได้
ชน ชน
เผ็ด เผ็ด อู้ เผ็ด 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 เผ็ดจ้า เผ็ดจ้า
มันมีแนวเสร็จไปอยู่นี่
โอ้ มือ ทำใจ ทั้งปลาแดกน้อย ทั้งปลาแดกตอน เอาอันตำใส่กัน อร่อยแบบ เซาหนาวแล้วประเทศไทย 2-3 มื้อกับปีใหม่บ่ทันได้หนาวอยู่ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ ตำใส่บักเขือคืน ขี้มูกไหลอ่ะ ตำใส่บักเขือคืน ตะไคร้ บักยม แล้วก็ กล้วยตานี ส่ำนี้ล่ะ ใส่ตะไคร้มันหอมมันเข้ากัน ตำกล้วยตานีใส่ บักยมแล้วก็ซอยตะไคร้ใส่หน่อยนึงเข้ากันคัก แล้วก็ ใส่ปลาแดกกับผงชูรสพอ จบ บ่ต้องใส่หยัง แซ่บ กินข้าวบ่ลูกกินข้าวบ่ กินข้าวบ่
กินข้าว อิ่ม
แซ่บเปรี้ยว
ครับ
มือมันเปื้อนคักแน่แท้
มัม
มัมบ่ได้แม่กินนี่อยู่ แม่กินข้าวอยู่
ป้าบอกสิมามอมกลางกล้องนะ
ผักกระถินแก่แล้ว จ้า เมื่อแม่สิจาม <coughs> อิว <coughs> อิว <coughs> บ่เป็นป๊อบบ่เป็นป๊อบ หมากแก้ว เอามาปลูก ขอบคุณ ขี้มูกไหล เผ็ด แมงวันขึ้นมาใส่ด้วยนี่ ขึ้นมากินไก่อยู่ มากินอยู่ป่าไปก็มีแมงวัน <coughs> กินสะสมไว้ ไปญี่ปุ่นบ่มีกิน ผักกระถิน หากินยาก โอ้ย คือหน้าดำแท้ลูก
Happy birthday นะ Happy birthday
บักซีดา หวาน
เอาไง ป๊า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 
ไปลูกปะ ไปแล้วจ้าเร็ว
ไปแล้วจ้าขอบคุณตาดันเธอ
ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า อย่าลืมกด
ตะไคร้ติดตาม
กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไป
บาย